ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่พระเจ้าให้เกียรติขึ้นมาเป็นพยานนะคะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า คือ อยากจะมาหนุนใจพี่น้องว่า พระเจ้าช่วยเราได้ในทุกสถานการณ์จริงๆนะคะคือเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา คุณพ่อเขา ได้แอบไปซื้อบ้านไว้ที่เมืองไทยแล้วเขาก็ไม่ได้บอกเรา ทีนี้พอ เกิดจังหวะโควิด พอดี ทีนี้ เหตุด้วยทุกอย่างต้องปิดหมดพ่อก็ต้องปิดร้านขายของ ทีนี้กำลังที่จะส่งบ้านก็ไม่มี ทีนี้ วันหนึ่งเราก็โทรไปหาพ่อแล้วก็พ่อก็เล่าให้เราฟังว่า เนี่ย พ่อซื้อบ้านไว้นะแล้วตอนนี้พ่อมีหนี้อยู่2 ล้าน สิ่งที่เราได้ยินเราเซอร์ไพรส์กว่า แล้วทีนี้ มันไม่ได้เพียงแค่2 ล้าน แม่เลี้ยงโน้ตเขาก็ ไปทำธุรกิจเกี่ยวกับ เอาทองมาขายอะค่ะเหมือนกับไปรับทองมาแล้วก็มาปล่อย ทีนี้พอเกิดโควิดปุ๊บ คนที่เขาเอาทองไปเขาก็ไม่มีเงินมาจ่าย กลายเป็นว่าเราต้องรับผิดชอบเราก็มีหนี้เพิ่มอีก 500,000 ทั้งหมดเป็น 2.5 ล้าน ที่เรามีหนี้อยู่ ทีนี้ ก็คุยกับคุณพ่อแล้วก็หนุนใจพ่อพ่อเขาก็เครียดมากเลยแล้วหนูก็หนุนใจพ่อบอกว่า พ่อ อธิษฐานบอกพระเจ้านะพระเจ้าช่วยเราได้คนที่เขามีหนี้มากกว่าเราอ่ะเขายังพระเจ้ายังปลดหนี้ให้ได้เลยวันนั้นก็อธิษฐานกัน2 คนพ่อลูกอะค่ะทางโทรศัพท์ ก็ อธิษฐานขอให้คุณพ่อมีประสบการณ์กับพระเจ้าอยากให้คุณพ่อมีประสบการณ์ตรงกับพระเจ้าเพื่อที่จะทำให้เขามีความเชื่อมากขึ้น หลังจากวันนั้น เวลาผ่านไป ประมาณ3 เดือนนะคะ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีโอกาสได้โทรไปหาคุณพ่อ ก็บอกถามพ่อว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหมในระหว่างเวลานั้นพระเจ้าเหมือน บอกเราว่าให้เราเลี้ยงดูพ่อก็คือให้เราส่งเงินไปช่วยเหลือพ่อในช่วงระยะเวลาที่เขายังทำกิจการไม่ได้โน้ตก็ส่งแล้วโน้ตมีความรู้สึกว่า ยิ่งโน้ตเป็นหนี้โน้ตต้องยิ่งถวาย จากที่โน้ตเคยถวาย 10% โน้ตถวายมากกว่า 10% ที่โน้ตเคยถวาย โน้ตไม่รู้หรอกค่ะแต่โน้ตรู้ว่า อาจารย์ซังบอกตลอดเวลาว่า ยิ่งเราให้พระเจ้า พระเจ้าจะจ่ายคืนโน้ตคิดอยู่แค่นี้ โน้ตก็ให้โน้ตก็อธิษฐานบอกพระเจ้าว่าขอให้ลูกมีความเชื่อเหมือนหญิงโลหิตตกพระเจ้าที่ลูกเชื่อเพียงสัมผัสเดียวพระเจ้าช่วยเหลือลูกได้ขอให้ลูกมีหัวใจในการถวายเหมือนหญิงม่ายที่ลูกจะไม่ยอมให้ทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่เหนือพระองค์ที่ลูกจะไม่ให้เงินทองมาเป็นพระเจ้าของลูกแต่ลูกจะแสดงให้พระองค์เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีลูกกล้าที่จะให้พระองค์โน้ตก็เอาเงินที่โน้ตมีค่ะถวายให้ใครเดือดร้อนโน้ตก็ให้ เพราะโน้ตอยากให้พระเจ้าเห็นถึงความสัตย์ซื่อของโน้ตในเรื่องเงินค่ะเพราะโน้ตต้องการให้พระเจ้าอวยพร เสร็จแล้ว คุยกับคุณก็ได้โอกาสคุยกับคุณพ่อคุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่า พ่ออยากจะขายบ้านหลังนี้ เพราะว่าพ่อไม่มีปัญญาแล้วแล้วก็แต่ในขณะเดียวกันคุณพ่อเขาก็ยังมีความคิดว่าบ้านหลังนี้มันคงจะขายยากเพราะว่ามันมีหนี้อยู่เยอะแล้วก็คนที่ซื้อไปเนี่ยเขาจะต้องไปผ่อนต่อทีนี้เราก็ บอกกับพ่อว่าพ่อเชื่อโน้ตนะมันจะต้องผ่านไปได้ทีนี้คุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่า หลังจากนั้นพ่อก็เล่าให้ฟังว่า พอดีว่าคนที่เราติดหนี้ทองเขาอะค่ะที่ว่าเอาทองเขามาขายอะเขาเกิดสนใจในบ้านหลังนี้ เขาบอกว่า จะขายยังไงจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คุณพ่อเขาก็ไปตกลงกัน เสร็จแล้ว เขาหายไป2 อาทิตย์ คุณพ่อเขาก็เลยคิดว่าสงสัยจะปล่อยไม่ได้แล้วบ้านหลังนี้ เขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรค่ะหลังจาก2 อาทิตย์เขาก็ติดต่อกลับมาเขาบอกว่าเขาอยากจะได้บ้านหลังนี้มากเพราะเขารู้สึกว่าเขาโฉลกกับบ้านหลังนี้มาก คุณพ่อเขารู้ปุ๊บพ่อเขาบอกว่า เอาไปเลยครับ เขาก็รีบขายเลยทีนี้เขาไปตกลงกันยังไงไม่รู้คือคุณพ่อเขาก็บอกแล้วว่าถ้าเอาบ้านหลังนี้ไปนะนี่คือส่วนที่คุณจะต้องจ่ายแล้วมันมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือนี่อะไรอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจเขาเขาก็เอาบ้านหลังนี้ไป หนี้500,000ก็หมด หนี้2 ล้าน ก็หมดคือตอนนี้พระเจ้าปลดหนี้โน้ตไม่มีหนี้แล้ว2.5 ล้านคือทุกอย่างพระเจ้าเอาออกไปหมดเลย ภายในเวลาแค่3 เดือน แล้วหลังจากนั้นเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาโน้ตก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจิตวิญญาณมัน ต่อสู้อะค่ะมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำงานแล้วเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยมากเพราะว่า ในช่วงวิกฤตโควิด คนโดนตัดฉิบก็เยอะ แล้วคนที่โดนตัดฉิบเหมือนเขาน้อยใจอะค่ะเขาก็ พร้อมใจกันลาออก2 คนทีนี้ คนที่อยู่อะค่ะมันก็มีแค่โน้ตกับพี่อีกคนหนึ่งที่อยู่กัน2 คน แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมากคือมันเหมือนแบบมันเหนื่อยมากมันไม่ได้พักก็บอกกับพระเจ้าว่าไหนจะแรงกดดันจากงานไหนจะแรงกดดันจากเจ้าของร้านจากพี่ที่อยู่ด้วยกันคือเหมือนมันมาอยู่ที่เราคนเดียวเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากทำงานที่นี่แล้วโน้ตก็ไปเปิดคอมหางานใหม่ โนก็ส่งโทรไปสมัครหลายที่แล้วก็อธิษฐานบอกพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าเปิดงานให้ลูกก็ขอให้ลูกได้งานที่ใหม่เป็นงานที่ดีที่ลูกมีเวลาที่จะใช้เวลาอยู่กับลูกๆได้ เสร็จแล้ว มันก็เหมือนกับมันมีอะไรในใจไม่รู้ค่ะมันนอนไม่หลับอะโน้ตก็นอนไม่หลับโน้ตก็ กระสับกระส่ายหันไปหันมาก็ลุกขึ้นมาอธิษฐานทีนี้แบบอธิษฐานอย่างตั้งใจแล้วโน้ตก็คุยกับพ่อว่าพ่อลูกมีความรู้สึกว่า ลูกกำลังโดนเอาเปรียบลูกมีความรู้สึกว่าลูกเหนื่อยมากเลยพ่อในเวลานี้คือลูกมองไปทางไหนลูกไม่เห็นใครแล้วลูกมีพ่อคนเดียว พ่อช่วยลูกทีนะแล้วโนก็นั่งอยู่ตรงนั้นประมาณ10 นาที แล้วพระเจ้าก็พูดขึ้นมาในใจว่า จงเชื่อในส่วนดีของเขา นั่นก็คือเราก็เลยนั่งคิดว่า เราต้องทำยังไงคือเหมือนกับพระเจ้าไม่ให้เราไปไหนแต่พระเจ้าต้องการให้เราอยู่ที่นั่นโน้ตก็โอเค แต่งตัวขับรถออกไป ในระหว่างที่ขับรถไปจิตใจโน้ตมันก็ยังไม่สงบก็ยังรู้สึกว่าไม่อยากไปทำงานก็อธิษฐานอีกก็บอกกับพระเจ้าว่า พระเจ้า ลูกไม่อยากอยู่ที่นี่เลยลูกมีความรู้สึกว่าลูกไม่อยากเจอกับปัญหาแบบนี้ เสร็จแล้วพระเจ้าเหมือนพูดกับโน้ตว่า ถ้าเจ้าไปอยู่ที่อื่น เจ้าก็จะเจอปัญหาแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกับพระเจ้าต้องการให้เรา ผ่านบททดสอบตรงนี้อะค่ะเหมือนกับให้เราอยู่กับตรงนี้ให้ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วโน้ตก็ไปทำงานพอโน้ตไปทำงานก็ พอเวลามีอะไรเข้ามาปุ๊บโน้ตก็จะพยายามใส่หูฟังฟังคำเทศนาฟังเพลงนมัสการเพื่อให้คือเหมือนกดเนื้อหนังเราอะค่ะแบบบางครั้งในเวลาที่เราได้ยินเสียงเพื่อนร่วมงานพูดเราอยากจะเดิน walk out ออกไปแต่ว่าเหมือนกับเรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเราทำไม่ได้ค่ะเพราะเราไม่ต้องการให้ใคร มาดูถูกพระเจ้าของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาว่าพระเจ้าของเรา ขอบคุณอาจารย์สังมากๆที่อาจารย์สังส่งคำเทศนาของอาจารย์หมอมาในเรื่องของการอวยพรของผู้ที่หิวกระหายโน้ตก็ฟังตรงนั้นนะ3 ชุดฟังแบบฟังหลายรอบมากฟังเพื่อให้เราเข้าใจ จนโน้ตได้ยินอาจารย์หมอพูดว่า ถ้าเรารักใครเราก็ไม่อยากให้ใครมาว่าคนที่เรารัก ถ้าเราอยู่ใกล้ใครเราก็จะเลียนแบบเขา โน้ตก็บอกกับพระเจ้าว่าพ่อ ให้ลูกมีหัวใจที่เหมือนพ่อ ให้ลูกมีความรักที่เหมือนพ่อที่ลูกจะสามารถรักคนที่เขา ทำร้ายเรา ลูกอยากเป็นเหมือนพระองค์ลูกไม่อยากให้พระองค์ออกไปจากการทรงสถิตของชีวิตลูก พ่อช่วยลูกด้วยนะ เสร็จแล้วมันก็เหมือนกับมีภาพขึ้นมาว่า ทำไมพระเยซูถึงอยู่กับยูดาสได้ทั้งๆที่เขารู้ว่ายูดาสจะทรยศเขา ทำไมพระเยซูถึงยอมล้างเท้าสาวกเพราะเขาถ่อมใจ โน้ตก็เลยลุกขึ้นมาสารภาพบาปกับพระเจ้าว่า ลูกจะเปลี่ยนพ่อลูกจะให้สถานการณ์นี้เปลี่ยนลูกถ้าลูกเปลี่ยนใครไม่ได้ลูกจะเปลี่ยนตัวเองพ่อ ลูกจะทำให้พ่อได้รับเกียรติแล้วพระเจ้าก็พูดกับโน้ตว่า เจ้าจะเป็นแสงสว่างอยู่ที่นี่เจ้าจะต้องไม่เหมือนคนอื่น โน้ตก็บอกว่า ใช่พ่อลูกยอมพ่อลูกยอมทุกอย่างเลยเพราะว่า ลูกไม่อยากเป็นผู้ที่ ไม่ได้พระพร เสร็จแล้ว คำหนึ่งที่อาจารย์หมอเขาพูดขึ้นมาในตอนสุดท้ายในวิดีโอชุดสุดท้ายอาจารย์หมอพูดว่าให้เรามองไปที่ความบริสุทธิ์ของพระเจ้า แล้วเราจะเห็นถึงความบกพร่องของตัวเองเพราะว่าพระเจ้าบริสุทธิ์ แล้วโน้ตก็นั่งคิดว่าเรา กำลัง เกิดอะไรขึ้นกับเราเรากำลังรู้สึกอะไรเรากำลังมีความคิดอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เราก็พยายามให้พระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือเราและโน้ตก็ในระหว่างทำงานโน้ตก็จะอธิษฐานตลอดว่าลูกจะสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยมีพระองค์เป็นผู้เสริมกำลังพระเจ้าจะช่วยลูกลูกจะผ่านตรงนี้ไปได้พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเราเป็นลูกของพระองค์ไม่มีใครทำร้ายเราได้เพราะเราเป็นลูกของพระองค์โน้ตก็ใช้เวลาทั้งหมด ใคร่ครวญในสิ่งที่พระเจ้าบอกทุกอย่างมันก็ขึ้นมาหมดเลยพระเจ้าก็บอกแบบ คือทำให้เราได้เห็นถึงพระวจนะที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วพระเจ้าก็พูดขึ้นมาแล้วเราก็ใช้พระวจนะตรงนั้นมา เปลี่ยนแปลงหัวใจของเราที่เราจะสามารถรักคนอื่นได้เสร็จแล้ว โนก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะมาตลอด จน โนก็พยายามมองทุกคนในร้านว่า เขาไม่ได้มีพระเจ้าเหมือนเรา เขายังไม่รู้จักพระเจ้าเราจะต้องทำให้เขาเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราเราก็ใช้ชีวิตของเราเหมือนปกติก็ทำทุกอย่างถวายเกียรติพระเจ้าใครไม่ทำโนตทำเพราะโนตรู้ว่าสิ่งที่โนตสัตย์ซื่อพระเจ้าเห็นมนุษย์ไม่เห็นแต่พระเจ้าเห็นสิ่งใดก็ตามที่เราคิดมนุษย์ไม่รู้แต่พระเจ้ารู้พระเจ้ารู้ทุกอย่างในชีวิตของเราเพราะเรา พระเจ้าเป็นคนสร้างเราพระเจ้าเป็นคนที่ให้ชีวิตกับเรา โน้ตก็นึกถึง พระเจ้าก็ให้นึกถึงตอนที่พระองค์กำลังจะไปที่ไม้กางเขนแล้วพระเจ้าก็บอกว่าสิ่งที่เจ้าคิดว่าเจ้าเจ็บอะเจ็บเท่าเราไหม เจ้าเจ็บเท่าเราไหมเจ้าเจ็บแค่ความรู้สึกแต่เราน่ะโดนทั้งร่างกายโดนทั้งจิตใจ มันทำให้โน้ตรู้สึกว่า โน้ต มันเห็นถึงจุดบกพร่องของตัวเองค่ะคือเราต้องมีความอดทนเราต้องใช้ความพยายามให้มากกว่านี้แล้ว พอโน้ตคิดถึงตรงนั้นปุ๊บก็กลับใจแล้วโน้ตก็ใช้ชีวิตเรื่อยมาปกติก็คือพยายามมองทุกอย่างด้วยความรักเพราะว่าอาจารย์หมอบอกว่าความรักชนะทุกสิ่งเราก็จะต้องชนะทุกอย่างด้วยความรักขอพระเจ้าเพราะเราทำไม่ได้เราต้องขอค่ะโน้ตก็ขอแล้วก็ขอให้โน้ตอยู่กับตรงนั้นได้ พอถึงวันศุกร์ ถึงวันที่จ่ายเงิน เพื่อนก็เรียกโน้ตเข้าไป เพื่อนบอกว่า ไอปรับเงินเดือนขึ้นให้ยูนะ โน้ตได้รับการขึ้นเงินเดือน แล้วไม่ใช่โน้ตคนเดียว แฟนโน้ตก็ได้ขึ้นเงินเดือน แล้วเพื่อนโน้ตก็บอกว่า เดี๋ยววันจันทร์อังคารนี้ ไอจะปิดร้านแล้วพาพวกยูไปพักเพราะไอรู้ว่าพวกยูเหนื่อย ไอรู้ว่ายูทำงานให้ไอเต็มที่ นี่คือสิ่งที่พระเจ้า confirm ค่ะว่า อะไรก็ตาม ที่คุณทำไม่ได้ถ้าคุณขอพระเจ้า คุณจะผ่านไปได้แล้ววันนั้นคุณจะเห็นถึงพระพรที่พระเจ้าสัญญาไว้ อย่าปฏิเสธการช่วยเหลือของพระเจ้าค่ะเพราะพระเจ้าช่วยเราได้เวลาเรามีปัญหาอย่าวิ่งหามนุษย์ให้เราเข้าหาพระเจ้าทุกวันนี้โน้ตมีอะไรโน้ตเข้าหาพระเจ้าอย่างเดียวพระเจ้าสอนโน้ตหลายอย่างมากค่ะอยากหนุนใจให้พี่น้อง ไปอ่านพระคัมภีร์แล้วพี่น้องจะรู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกสิ่งที่พระเจ้าสัญญา มันมีจริงๆค่ะแล้วมันเกิดขึ้นจริง อย่าให้ซาตานมาเรียกเราว่าเหยื่อค่ะ แต่เราเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานและคำพูดหนุนใจนี้ จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจมากผมอยากจะหนุนใจจริงๆนะครับให้พี่น้องมาเป็นบุตรของพระเจ้านะครับพระเจ้ามีจริง และพระเจ้ารักเรามากพระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาในโลกเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วและที่ไม้กางเขนพระองค์รับความบาปของเราและโทษของความบาปบนตัวของพระองค์ พระเจ้าบอกในพระคัมภีร์ว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าพี่น้องครับผมก็ทำบาปผมไม่ใช่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบผมต้องการการยกโทษบาปจากพระเจ้าผมไม่อยากไปตกนรกผมอยากไปสวรรค์ ผมอยากรับการยกโทษผมเชื่อว่าพี่น้องก็อยากรับการยกโทษบาปและไปสวรรค์และมีชีวิตใหม่ให้พระเจ้าเป็นพระบิดาของท่านดูแลชีวิตของท่านดีไหมครับสิ่งนี้เกิดขึ้นกับผมมาแล้วเมื่อเกือบ40ปีที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียใจเลยที่รับเชื่อพระเยซู ถ้าท่านเชื่อด้วยใจและประกาศด้วยปากออกมาตอนนี้ว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่านท่านจะได้รับความรอดและมาเป็นบุตรของพระเจ้าอธิษฐานบอกพระเจ้าว่าตามผมดีไหมครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ลูกทำผิด ต่อพระองค์ ลูกขอกลับใจ ไม่อยากดำเนินชีวิต ในความบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้ลูกด้วย ลูกเชื่อว่า พระเยซู เป็นพระบุตร ของพระเจ้า ทรงรับความบาปของลูกไป พระองค์ กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย และพระผู้ช่วยให้รอด ข้าแต่พระเยซู ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ ลูกจะอ่านพระคัมภีร์ ลูกจะเลิกความบาป ไปคริสตจักร รับใช้พระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่ลูกจะได้ไปสวรรค์ เมื่อลูกจากโลกนี้ไป ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับหวังว่าพี่น้องจะได้พบโบสถ์ที่ดี อ่านพระคัมภีร์พระเจ้าจะสอนพี่น้อง พิทักษ์รักษาดูแลเลี้ยงดู และพาพี่น้องไปเจอเพื่อนคริสเตียนที่ดีๆนะครับและพระเจ้าจะเจิมพี่น้องในการรับใช้พระเจ้าด้วยขอพระเจ้าเอาความยากจนจากพี่น้องออกไปเอาโรคภัยไข้เจ็บออกไปคำสาปแช่งออกไปสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของพี่น้องนะครับ ผมกาจันดารักพี่น้องนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ